สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคมีโอกาสเดินทางมาที่ อำเภอไชยวานค่ะ ซึ่งมาตามแนวทางตัวเลขกับปู่72ค่ะพี่น้องแอดได้เดินทางมามื้อนี้กันในวันที่ 15 ตอนบ่ายๆค่ะพี่น้อง มาไปตามไปฟังนำกันว่าปู่72เพิ่นสิให้ตัวใดค่ะแอดก็ได้เพิ่งได้เดินทางมาเป็นครั้งแรกค่ะพี่น้อง ค่ะ มาไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะพี่น้องตามแอดมาค่ะ
อะไรเป็น
ถ้าเรียกตามความฝันนะถ้าฝันเห็นกษัตริย์นี่มันอันตำราฝันมันเคยเป็นจังซั่น
ค่ะ
อืมครับ
คือเก็ด เก้าหาที่มีอยู่สองโตนะคิดว่าวะ อันนี้มันก็เลขคำนวณเฮาอะซั่นก็เป็นเลขคำนวณของเขา
ค่ะ
เลข ถ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อว่าสิซื้อตัวนี้แล้วมันบ่ได้
ค่ะ
ได้แต่ตัวนี้
โอ้ตัวกลับบ่ทันได้
ได้ 89
โอ้87นี่บ่ได้อันบ่ปู่
มันบ่แม่นบ่นั่นเด้อันมันบ่ได้ไปไส
โอ้ยบ่ได้
ก็เจ้ามาจังเอานะนี่ได้ชุดเดียวนี่ตั้งใจว่าซื้อชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเฮาเน้นนะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นได้ซื้อ89มาฝันเห็นนั่นนี่ล่ะได้สงน้ำมัน ในหลวงรอเก่าเฮานะ
ค่ะ
เงิน87ติ87กับ89เนาะ
แม่นนี่
อืม
แต่ว่าตามความฝันมันสิเป็นตัวนี้เด้
อ๋อ
อืม
79
ถ้าเห็นในหลวงว่าเป็น97ก็เป็น 95ลัทธิเก่า
อืม
อ๋อครับ
นะ
ค่ะ
ถ้าฝันมันนั่นถ้าฝันแบบนี้มันจากแม่นอยู่นะ
อืม
97 95เนาะ
แม่นเพราะว่าเลขอันเลขคำนวณเฮามันก็มีเด้นี่มันสิมี95เด้
ค่ะ
สูตรละตัวนี่
ค่ะ
สูตรอันเลขคำนวณ3สูตรนี่มันบ่ใครหลุดจักเที่ยเด้นี่
ค่ะ
เดือนนี้ดี คือเลขเขาเจ้าอัน ที่ไปวิ่งนั่น ที่เฮาอ่อนเอาสูตรให้นั่นนะ
ค่ะ
วัน1กับ2ซุมวิ่งเป็นล้าน2ล้านว่าเขาบ่ได้วิ่งเขาบ่ได้ <laughs> อันนี้เขาก็แก้สูตรเอาเห็นว่านี่
ครับ
มันเข้ามานี่เห็นว่าเข้ามาหลายมาหันกับ3กับ4นี่วันนี้1กับ2นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะเฮาเหนียวสูตรนี้มาใส่นี่ คือทางเดือดล่างวะ
จ้ะทางเดินล่าง
8กับ 9นี่เฮาสูตรนี้มันหากับ6แล้วก็6กับ7นี่
8กับ 9
มัน7เดินดีล่างมันเด่นนะ6กับ 7ย่างไว้เพราะว่าสูตรของเฮามันหลายสูตร6กับ7แล้วเฮาก็เลยมาประกอบเบิ่ง8กับ9มาใส่
จ้ะ หนูมักสูตรนี้
นั่นล่ะอันนี้มันเป็นล่างนะ
ค่ะ
แต่เน้นล่างหลายก็บน
เพราะของหนูมัน
แล้ว อันละ
อันนี้แล้วมันเป็นอันนี้
คือถ้ามานี่ถ้าตามความฝันเนาะลัทธิฝันนี่คือ97 97ถ้าซื้อได้นั่น
ค่ะ
พยายามเรียนเลย
จ้ะจ้ะ
97เนาะค่ะ
97แม่น97กับ95นี่ล่ะ
หนูจัดมาแล้วลอตเตอรี่ก็ดี
9 9 95 59นี่เป็นไปได้เพราะว่า ถ้ามันมาบนอาจเป็น59 58ได้เด้59 58 48 49
จ้ะแม่น อันนี้มานำกันได้บ่ปู่
มัน
เป็นจังซี่
ได้เพราะว่ามันสิสูละโตมาหันมัน
แล้วก็
เดี๋ยวจะว่าพังนะนี่มาหัน
ค่ะ
พยายามเบิ่งอันนี้นี่สูตรนี่3กับ4เด้อ
จ้ะ
3กับ4 นี่สูตรนี้เนี่ย8กับ9นี่ถ้า3กับ4มันก็ได้อันนี่3กับ4นี่ อันนี้ก็8 9มาตัวนึง
จ้า
3กับ4มาตัวนึงมาใส่สูตรนี้นี่5กับ6นี่มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างเด้เอา5กับ6ไปใส่น่ะ
จ้า
มันสิได้ฮอดถ้ามาใส่สูตรนี้มันสิได้36ถ้าไปใส่สูตรอันนี่8กับ9นี่มันสิได้68นี่ถ้าสูตรนี้
อืม
วันนี้เขาเลยเอาสูตรนี้
จ้า
มาจับใส่สูตรนี้แล้วก็3สูตรนะใส่กันนะไปได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ใส่สูตรนี้
อืม
นี่ มันไปได้เบิด
ก็เลยสิเป็น18ก็ได้15ก็ได้ 95ก็ได้
แมน แมนยางละโตตอนนี้ปูก็
95 85หรือว่า78 98จังซี่ก็ได้แม่นบ่คะแล้วก็ 79จังซี่สามสูตร
แมนได้ ตอนนี้เนี่ยนี่ก็มักตัวนี้นะปูนี่มัก
จ้า
พอมันประกอบไปที่แรกแล้ว
อืม
คือ428ถ้าความฝันนั่น ตัวที่น่าจะเป็นเนี่ยคือ58 59นี่แหละ
อืม
นี่58 59นี่
ค่ะ
ที่ว่าน่าจะเป็น เอาละความฝันมาเนี่ยนะอันนี้เขาประกอบไปลังเทียมมันก็ ว่าใครถูกต่อหัน น้อยนักน้อยน้อยนะสิรุดนะแต่ละสูตรนี่แล้วก็บ่กล้ารุด
ค่ะ
เพราะอันสองสูตรพร้อมกัน ย่างรุดก็รุดสูตรหนึ่งแล้วนี่
ค่ะ
ก็คิดว่าบ่น่าจะรุด
อืม
นี่เรียกให้ผู้ใด มีสามสูตรนี่พยายาม อุ่นใจได้รวดนี่ถ้าบ่มีสามมันสูตรนี่บ่ได้กินดอกเงินน่ะ
ค่ะ
เพราะทางเดินมันก็เดินดีอยู่นะเห็นป่ะเนี่ย มันมา8กับ9มันก็ เข้า68มาบนอันนี้4กับ5แต่สูตรนี้เขาว่าได้ นั่นไปว่าสูตรใดเป็นล่างเป็นบนนะเรียกสามสูตรนี่เขาที่ทางเดินดีนี่เขามาลงเลยสามสูตรนี่
ค่ะ แล้วบัดนี้เลขตารางเราก็ยังจับไว้คือเก่าบ่ปู่
นะ แต่ล่างมันเดี๋ยวนี้มันบ่คือว่าต้นปีบ่ทันได้นั่นไปได้นะคือ
โอ้
กำลังสิเปลี่ยนนั่นอยู่ลัทธิตะวันเนี่ยมันคือบนบ่ทันหลุดเด้ตารางเขาเนี่ย
อืม
มันสิเข้าตดตารางสมันเป็นบนแต่กี้มันสิเข้าประกอบคู่เขาประกอบให้
เลขตาราง วันที่10
มันหน่อยนักหน่อยนะสิลดนะออกมามันปลายปีมันลดเห็นป่ะนี่ลดมันก็ยังมี8อยู่เด้0กับ8เป็นตัวตดอันนี้ก็2 3 5มันก็เข้าตด นี่เขาประกอบบ่ถึก นี่ประกอบมานี่ ถ้าเนี่ยนี่คือ2 3 4นี่ติดบน
อันนี้สำหรับวันนี้เนาะครับเนี่ย
แม่นงวดจะมา
แม่น
17 เนาะ
แตอน เขาประกอบ เดี๋ยวมันบ่เข้าแต่ว่ามันอันเลขเก็บมันจะเข้าอยู่นี่เห็นป่ะมันเข้าตัวคูตัดอันนี้ให้เป็นบนได้
อ๋อหมายถึงตัวนี้ประมาณนี้แม่นบ่ปู่ ตัวนั้น
เขาก็จับใส่ตารางเขาพร้อมแต่ว่ามันคนละสูตรคนละอันกับตาราง
แถวล่างมาสามตัวมันยัง428 195นี่บ่ แถวใต้ลงมานี่
แม่นอันนี้คนละสูตรเด้เขาจับอันนี้เขาจับสูตรใส่กัน
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
แม่นตอน
แต่ว่ามันมาตรงกับในตาราง
แม่นมันแต่ในตารางซื่อ
จ้ะ
แต่ตารางเนี่ยมันก็คือ สามตัวมันจะมาบนนี่ บนบนรถที่มันหันมันมา8วะ
ค่ะ
มา8ก็ออก68อันนี้3ก็ออก35 235มันเข้าคู่ต้น
จ้ะขอบคุณตัว
ตาที่เฮาเฮ็ดไว้เฮาสิแก้ไปอยู่ตลอดมันเข้าอยู่ตลอดเด้อันนี้ก็เข้า37อันนี้ก็61อันนี้เขาย่างตัวนี้ก็หลุดนี่ตาเลขคือเลขเก็บมันบ่ค่อยหลุดถ้าหลุดงวดนึงงวดรุ่นมาเฮาสิแก้ได้เลยนะ
จ้ะ
สิแก้เข้ามานี่คือเขา
38 จ้ะ
38 แม่นเต็มๆถ้าได้หลุดงวดนึงนี่สิ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังนะแต่ว่าตารางมัน คือเขาเอา3ตัวอย่างนี่3ตัวนี่ คงที่แต่หาสูตรที่มาใส่นะที่มาประกอบต่างหาก ประเภทตารางอันนี้คือว่ามันเขาบ่ทันได้อัน การันตีปานใด
งวดหน้าที่สี่มันสิอยู่คงที่เนาะปู่เนาะ
แม่น แม่นคงที่หัวหน้ามัน
เพราะงวดหน้ามันเลขออกปกติ
เพราะว่าถ้ามันรุนแล้วนั่นถ้ามันออกตรงมือหรือจังไดนี่ก็สามารถแก้สูตรได้
ค่ะ
ทางเดินมันก็ คือเนี่ย6กับ7นี่ตามสูตรมันล่างนี่คืออย่างบ่ลด
ค่ะ
ตัวใส่คือบักเก้านี่ล่ะบักเก้ากับ8เขาประกอบไว้มี4คู่นี่ นี่4คู่นี่ ล่างนี่ คิดว่า น่า จะมีให้เห็นเลยนี่
สี่คู่นี่เนาะปู
แม่นเพราะว่าเฮาตามสูตรมันก็มีสูตรดีๆเด้
อืม
สูตรนี้ก็บ่ทันได้หลุดสูตรนี้ก็บ่หลุด เฮาก็เลยประกอบใส่ล่างมันก็ได้เลขแค่4คู่นี่ คือบัก8ธรรมดา86 87บัก86มันออกแล้วมาเฮาเลยมาเปลี่ยนเป็น 89 89แทน
จ้า จ้า
คือเนี่ยนี่ตัวเฮาที่เฮาคำนวณนี่คือมัน87
ตั้งแถวนั้นนะครับ ช่วง
ใส่
ช่วงบนลงมาเนี่ย
อันแถวบนนี่
ครับ
แถวบนนี่มัน นี่เฮาเอาสูตรนี่
ตัดจากหันลงมา
แม่นคือเอาสูตรละตัวนะสูตรละตัว มา28 29 18 19ก็ได้แล้วก็48 49 58 59หรืออาจมา25 15 24 25ไปได้ก็คือสูตรละตัวเนี่ย
ก็ เลยมากบตรงนี้ไว้
แม่น คือประกอบได้ซ้ำนี้นี่คือตามนั้นไปถ้าเขาประกอบหลายมันก็สิหลายตัว
อืม
คือเอาชุดเดียวแล้วนี่4 2 8ตัวเดียว
อันที่ปูขีดไว้นี่เด่นบ่คะเด่น6เด่น7บ่
อันคิดไว้เตี้ย
แถวทั้ง
อันนี้มันสูตรล่าง
จ้ะ
สูตรเท่ากับ
เด่นเด่นบ่คะ
มันก็เด่นตัวเด่นล่าง
อ๋อเด่นล่าง
เด่นล่าง
เล่นหกเล่นเจ็ดนะ
ตาสูตร ตาตามปูมักคือมักเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มักเก่า ทั้งบนทั้งล่างมักเก่าเก้ากับแปดถ้าตามความคิดเนาะ
จ้ะ
บ่ได้บ่มีสองตัวนี่ย่านบ่ได้กินงวดนี้ <laughs> บ่มีแปดแปดกับเก้านะ บนล่างสิมีให้เห็นเลยแปดกับเก้า ตามมันนั่นว่าตามมันสัมผัสเนี่ย แล้วก็คำนวณเนี่ยนะ
จ้า
ก็ทางเดินมันก็นั่นถ้ามาส่วนนี้บ่ลดคือมา58 59ได้เต็มๆได้48 49 ถ้ามา48นี่เจ้าเมื่อนสยโยเลยนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันสิปอกคนบ่ใครมัก48
อืม
48 49ตอนนี้นี่คือดังอยู่แถบปู
บ่48คนบ่ใครมองนี่คนว่ามันออกยาก
แม่น
ค่ะ
สี่สี่ห้าเนาะ
แต่ถ้า 48ออกมานี่ เจ้ามือหมัน
45 48
คนสิเล่น47
แต่ว่ากัน49ก็สิเต็มๆว่าติ
อืม
แม่น49นี่ตาหาตาตัวที่มานาสิจะมาง่ายกว่าหมู่นี่คือ บักขยันมานี่คือ58 58 59นี่ น่าจะมา แต่ประกอบลางเทียมก็บ่ถูกดอกนะเฮาประกอบไว้ ตามลัทธิความฝันนั่นก็ตาม97 97 95นี่คือ คิดว่ามันเป็นเงินอย่างเดียวถ้ามันบ่มาหา7นะ
ค่ะ
ว่า795นี่ถ้าฝันจังซั่นนะฝันเห็นกษัตริย์เป็นหยังมันสิมีอยู่3ตัวสิมีอยู่2ตัว
ค่ะ
579นี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
79
มันบ่มีแต่57อยู่นี่579ถ้าคือตัวมันแต่ความฝันตัวที่น่าจะมาที่สุดคือ95 59นี่ล่ะ
อืม
เก้า
ลัทธิความฝันวะ
อาจารย์ก็มักตัวนั้นบ่คาดว่ามัก5995นี่ติ
เออ แม่น
อืม
มักตามความฝันนะ
เป็นตัวมักตัวเน้นได้เนาะ
มันเคยออก 59กับ97นี่
อื
95 97 2ตัวนี่มันเคยออก
ม
ค่ะ
ถ้าฝันจังซี่นะฝันเห็นนั่นผู้สูงแน่นี่
ครับ
แน่ๆมันก็สิมีเก่าอยู่แล้ว ถึงเห็นก็รอเก่าเนาะแล้วก็ มีพระอยู่นำกันเด้พาไปสรงน้ำคือเฮาไปสรงน้ำผู้ใหญ่นี่นะ
อืม
สรงน้ำเฮ็ดน้ำมนต์น้ำอบน้ำหอมสรงมือเพิ่นนะ
ค่ะ
บ่98
เรียนมันก็คือมัน98บ่มีพระนะบ่98 97นั่นล่ะเพราะว่าพระ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ถ้าตีเพิ่นเนี่ยคือเป็นแค่เก้าแล้วก็พระนี่8กับ7คือ97 98ว่าสองตัวนี่เนื้อเขาเฮาแล้วสั่งกับฝันจังซี่ก็มันลอตเตอรี่ของเขานี่
ค่ะ
8998เนี่ย ซื้อชุดเดียวเลยมึงว่านี่
ค่ะ
จะบ่ขายให้
ครับเอาซั่นเนาะอาจารย์เนาะอ๋อครับนี่
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะเด้
ขอบคุณหลายๆอาจารย์เด้
อค่ะ
ค่ะ
อ
โชคมานที่ปีใหม่
สาธุจ้ะ
ครับ